ครับ สวัสดีพี่น้องผู้สุคน มื้อนี้พบกับเต้งพอยูเช่นเคยครับผม มื้อนี้พามาชมสวนเมลอนครับ โอ้ย ลูกใหญ่ลูกโตเริ่มออกลายแล้วครับพี่น้อง เมลอนของเขาเริ่มแตกลายงาแล้วพี่น้อง ไปพามาชมนี่ครับ โอ้ เป็นไงพี่น้อง เริ่มแตกลายงาสวยๆ พี่น้อง ลูกพุ้นนะ เป็นลูกงามๆ พี่น้อง พาพี่น้องมาชมเมลอน โอ้ นะครับ สวนเมลอนครับพี่น้อง ประมาณ 5 ไร่พี่น้อง ครับ เริ่มแตกลายงาแล้วพี่น้อง ลายเพิ่นเริ่มออกแล้ว เริ่มลายออกแล้ว โอ้ นี่พี่น้อง สวยๆ ถ่ายพี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้อง ลูกงามๆ อีกประมาณ 2 เดือนนะพี่น้องนี่ เก็บขายบ่นาน ลูกใหญ่ปานนี้ล่ะ พี่น้อง โอ้ย สวยๆ พี่น้อง สวยๆ ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ลูกข้างนอกข้างในเด้อพี่น้อง ลูกข้างนอก นี่พี่น้อง อ๋อ ลูกนี้ใหญ่พี่น้อง ลูกบักเอฟเลยพุ่นน่ะ สวยบ่พี่น้อง อย่างงาม พี่น้อง พาพี่พาน้องมาชมสวนเมลอน อัปเดตล่าสุด ลูกโตๆ สวยๆ นี่ครับพี่น้อง ลายเริ่มงามแล้ว เอาไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ